ก็ต้องขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติผมมา จริงๆผมต้องออกตัวก่อนว่า ประการแรกผมก็ไม่ได้เป็นนักพูดหรือนักเทศน์อะไร นะครับ ตลอดชีวิตของการทำงานในฐานะพระสงฆ์ก็เป็นส่วนใหญ่ก็ออกมา ในงานของนักปฏิบัติมากกว่านะครับ งาน ประสบการณ์งานของผมส่วนใหญ่ก็เป็นงานด้านสังคม นะก็เริ่มตั้งแต่งานสึนามิ การช่วยเหลือผู้ประสบภัย การเซตระบบงานด้านสังคม แล้วก็มีเรื่องของงานปัจจุบันก็ยัง มีงานด้านสังคมในสังฆมณฑลสุราษฎร์ในฐานะผู้อำนวยการ แล้วก็ประธานฝ่ายสังคมอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าในช่วง 4-5 ปีหลังนี้ทางสภาพระสังฆราชก็ได้ขอให้ไปช่วย งาน ก็เป็นงานเรื่องของงานในสภาพระสังฆราช ก็เป็นงานอยู่เบื้องหลัง ในการช่วยเหลือบรรดา พระคุณเจ้าในสภาพระสังฆราชมากกว่านะฮะดังนั้นเนี่ยก็อยากจะออกตัวว่าตัวผมเองก็เป็น นักทำงานเบื้องหลังมากกว่านะฮะวันนี้ให้ผมแบ่งปันผมก็จะพยายามเต็มที่ แต่ผมเชื่อว่าที่จะทำให้ผู้ท่านทั้งหลาย ได้เข้าใจพระวาจาของพระเป็นเจ้านั้นไม่ใช่ตัว เป็นผลจากการทำงานของพระจิตเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับตัวผมเองก็จะพยายามเป็น เครื่องมือที่ดีที่สุดที่จะทำให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจ พระวาจาของพระเป็นเจ้ามากขึ้น ประเด็นแรกที่อยากจะแบ่งปันนะครับขออนุญาตอ่านพระวาจาของพระเจ้า จากหนังสือของประกาศกอิสยาห์ บทที่ 25 ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 8 พระยาเวห์จอมจักรวาลทรง จัดเตรียมงานเลี้ยงฉลองสำหรับประชากรของทุกชาติบนภูเขา เป็นงานเลี้ยงที่มีอาหารนานาชนิด เป็นงานเลี้ยงที่มีเหล้าองุ่นชั้นดี มีอาหารเลิศรส และเหล้าองุ่นที่เลือกสรรแล้ว บนภูเขานี้พระองค์ทรงทำลายผ้าคลุม ที่คลุมหน้าประชากรทั้งหลาย ทรงทำลายม่านซึ่งกางอยู่เหนือนานาชาติ จะทรงทำลายความตายตลอดไป องค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์จะทรงเช็ดน้ำตาจากใบหน้าของทุกคน จะทรงช่วยประชากรของพระองค์ ให้พ้นจากการถูกลบหลู่ทั่วแผ่นดิน เพราะพระยาเวห์ได้ตรัสแล้ว ในพระวาจาที่ผมยกขึ้นมาตอนนี้ อยากจะให้เราได้ไตร่ตรองภาพลักษณ์ของพระอาณาจักรของพระเจ้าที่เป็น งานเลี้ยงที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้บนยอดเขา งานเลี้ยงมีคุณลักษณะเป็นเครื่องหมายถึงความอิ่มเอมและความเป็นหนึ่งเดียวกัน ปกติเวลาที่เราไปร่วมงานเลี้ยง นอกจากไปร่วมตามพิธีการที่จำเป็นต้องไปเพราะว่า แขก หรือเราถูกเชิญไปเป็นเกียรติ แต่ถ้าเป็นงานเลี้ยงที่มาจากความเป็นหนึ่งเดียวกันหรือความสัมพันธ์กับเพื่อนพี่น้องในชุมชนในหมู่คณะเราก็จะรู้สึกว่าการไปร่วมงานเลี้ยงในบ้านหนึ่งบ้านใดบ้านของเพื่อนของเราบ้านของคนที่เราสนิทสนมด้วยนั้น มันเป็นความสุข นั้นงานเลี้ยงจึงเป็นเครื่องหมายถึงความสัมพันธ์ความอิ่มเอมและความเป็นหนึ่งเดียวกัน อันนี้พ่ออยากจะให้เราเริ่มต้น ของมิติของการประกาศข่าวดีว่ามิติของการประกาศข่าวดีคือการประกาศ ความอิ่มเอมความสุขและประกาศความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ถามว่าทำไมถึงประกาศอย่างนั้น ประการแรกที่อยากจะ แบ่งปันให้กับพวกเราคือพระศาสนาจักรเป็นภาพลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ภาพลักษณ์ประการที่สองคือธรรมชาติของพระศาสนาจักรคือการประกาศข่าวดี นั้นพระศาสนาจักรจึงทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากการประกาศข่าวดี เท่านั้น อันนี้ถึงแม้ว่าพระศาสนาจักรจะสอนเรื่องนี้มาตั้งแต่ พระเยซูเจ้าเสด็จลงมาพระองค์เองเป็นข่าวดีบรรดาสาวกที่ประกาศข่าวดีแต่เราก็เห็นว่าพระศาสนาจักรเองหลายครั้งก็เป็นอุปสรรคในการประกาศข่าวดีด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นงานของมนุษย์แต่พระเจ้าก็ทรงนำทาง ใน สมณศาสตร์ในกระบวนการซีนอดเราพูดถึงซีนอดนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินนะครับเพราะว่าตอนนี้พระปา ประกาศซีนอดของพระศาสนาจักรซีนอดก็คือการประชุม ของพระศาสนาจักรซึ่งมีการประชุมกับบรรดาพระสังฆราชซึ่งในปี 2-3 ปีมาเนี้ยพระปาประกาศซีนอดโดยที่มีบรรดาฆราวาสเข้าไปมีส่วนร่วมแล้วก็เห็นว่าพระสันตะปาเนี่ยพยายามให้บทบาทกับฆราวาสมากขึ้น ผลของการประชุมซีนอดล่าสุดซึ่งก็ออกมาแล้วในเอกสาร Final Document เนี่ยมันมีตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนว่าพระศาสนาจักร หันกลับมาทบทวนตัวเองมากขึ้นแล้วก็สัญญาณอันหนึ่งคือพระสันตะปาเรียกร้องการ กลับใจ การกลับใจหมายความว่ากลับใจเพื่อการเป็น ศิษย์ธรรมทูตหรือเป็น missionary disciple เป็นศิษย์ ของพระเยซูเจ้าที่ทำหน้าที่ประกาศข่าวดี พระสันตะปาในช่วงที่ผ่านมาจากการไตร่ตรองตั้งแต่สังคายนาวาติกันที่2สังคายนาวาติกันที่2เริ่มตั้งแต่ปี 1960 ถึง 65 นะก็50 กว่าปีแล้วนะครับ60 ปีแล้วทีนี้ในสปิริตของสังคายนาวาติการที่2เนี่ยก็เน้นเรื่องของบทบาทของฆราวาส ในการประกาศข่าวดีบทบาทของคริสตชนในการประกาศข่าวดี นะพระปาก็กระตุ้นต่อเนื่องแต่ว่า เราก็เห็นว่ามันก็ ในการขับเคลื่อนก็ใช้เวลาแต่ว่าซีนอดเองในปีนี้พระปาก็ย้อนกลับมาบอกให้กลับไปดูสปิริต ของสังคายนาวาติการที่2อีกครั้งหนึ่งว่า ฆราวาสเองทุกคนทุกหน่วยงานทุกองค์การพยพของพระศาสนาจักรไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์นักบวช ฆราวาสทั้งหลายทั้งปวงต้องประกาศข่าวดี นั้นจึงไม่ใช่เป็นหน้าที่ของคนใดคนหนึ่งจะเป็นของหน้าที่ของทุกคนและเป็นธรรมชาติของทุกคนที่ต้องประกาศข่าวดีในฐานะที่เป็นผู้ที่ได้รับศีลล้างบาป แล้วก็ไม่ใช่บอกว่าเอ้างานนี้ บางทีเรา บางทีก็อาจจะมีหลายมุมมองนะฮะ พระสงฆ์เองก็บอกว่าเอ้ยอันนี้งานของพระสงฆ์ไม่เกี่ยวกับฆราวาส ฆราวาสบอกว่าอันนี้ ไม่เกี่ยวให้พระสงฆ์ทำฆราวาสไม่ต้องทำก็ได้ แต่ว่าหน้าที่ของการประกาศข่าวดีเป็นหน้าที่ของทุกคน ไม่ต้องเกี่ยงกันนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็ ในปีศักดิ์สิทธิ์ปีหน้าเนี่ยเป็นปีจาริก บรรดาผู้จาริกแห่งความหวังปีศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งพระราประกาศว่า ในฐานะที่เป็นคริสตชนเนี่ยเราต้องมีหน้าที่ที่จะต้องจาริกออกไปแล้วก็ไปสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนพี่น้องเพื่อที่จะประกาศข่าวดี นะครับเพื่อที่จะได้ประกาศข่าวดีเครื่องมืออันหนึ่งของการประกาศข่าวดีก็คือการเสวนา นะครับจริงๆเครื่องมือคำว่าเสวนาเนี่ยมันใช้จากเราใช้อันนี้มาตั้งแต่ หลายสิบปีมาแล้วแล้วก็ยังเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังถ้าเราใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับการเสวนาก็คือการพูดคุยสร้างความสัมพันธ์ในระดับเดียวกันกับเพื่อนพี่น้องที่มีความแตกต่างจากเราแตกต่างทางด้านศาสนาเชื้อชาติวัฒนธรรมและก็ความเชื่อที่แตกต่างแต่เราสามารถที่จะเสวนากับเขาได้นะครับดังนั้นเนี่ยการเสวนาก็เป็นเครื่องมือที่สภาให้ความสำคัญมากๆในการที่เราจะต้อง ประกาศข่าวดีเครื่องมืออีกประการหนึ่งที่พระมหาจักรพูดถึงการประกาศข่าวดีก็คือในกระบวนการ เขาเรียกว่าในกระบวนการซีนอดหรือพระมหาจักรที่เป็นการก้าวเดินไปด้วยกันนะ Synodality Church Synodal Church มันมีความหมายของการเป็นผู้ที่รับฟังเป็นพระศาสนาจักรแห่งการรับฟัง พระอาณาจักรเริ่มต้นการประกาศข่าวดีด้วยการรับฟัง บรรดาสาวก ได้รับข่าวดีด้วยการรับฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าจากพระเยซูคริสต์เจ้า บรรดาผู้มีความเชื่อในยุคแรกได้รับข่าวดีจากการรับฟังการประกาศข่าวดี จากบรรดาอัครสาวก เพราะนั้น หน้าที่ประการแรกของเราในฐานะที่เป็นคริสตชนในการออกไปประกาศก็คือการรับฟัง ในโลกทุกวันนี้เราต้องฟังอะไรบ้าง เราฟังเสียงของคนยากจน คนยากจนเป็นตัวแทนของเสียงของพระเยซูเจ้าที่ลงมาอยู่บนโลกนี้ แล้วก็เป็นตัวแทน ของพระเยซูเจ้าที่บอกกับพวกเราว่าเราต้องรับฟังคนที่อยู่ในความยากลำบาก แล้วเราจะต้องรู้เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไรกับพวกเขา เราต้องตอบสนองความรักของพระเจ้าผ่านทางคนยากจนได้อย่างไร นั้นถ้าเราไม่ฟังเราก็จะทำตามความต้องการของเรา เหตุผลที่เราต้องรับฟังเพราะว่าพระศาสนาจักรประกาศใครประกาศพระเยซูเจ้า ไม่ใช่ประกาศเรื่องของตนเอง ไม่ใช่ประกาศ เรื่องของที่เกี่ยวข้องกับตัวตนของตนเอง แต่เป็นการประกาศข่าวดีซึ่งเป็นข่าวดีเรื่องพระเยซูเจ้าเท่านั้น นั้นพระเยซูเจ้ามาทำอะไร เป็นสิ่งที่เราต้องสนใจแล้วก็รับฟัง นั้นพระเยซูเจ้าอยู่กับคนยากจน พระเยซูเจ้าอยู่กับบรรดาผู้อพยพ พระเยซูเจ้าอยู่กับผู้ที่อยู่ในภาวะสงครามและความยากลำบากทั่วโลก คนที่อดอยาก นั้นเราฟังเสียงของคนเหล่านี้ อันที่สองเราฟังใครอีก เราฟังเสียงของโลกที่กำลัง ถูกทำลายด้วยภาวะโลกร้อน หรือภาวะของวิกฤตทางภูมิอากาศที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์กันเองนี่แหละ ที่กลายมาส่งผล และทำให้โลกเนี่ยกำลังส่งเสียงว่าเราต้องประกาศข่าวดีกับโลกที่เราอาศัยอยู่นี้ด้วยนะ เพราะนั้นเราต้องฟังเสียงว่า ตอนนี้เกิดวิกฤต เกิดโลกร้อน เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ แล้วพระศาสนาจักรหรือเราเองต้องทำอะไร เวลาเราพูดถึงพระศาสนาจักร ประเด็นสำคัญก็คือเราพูดถึงตัวเราทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่ง หรือเป็นพระกายทิพย์ของพระศาสนาจักร เราไม่ได้พูดถึงพระศาสนาจักรที่เป็นไฮรัคีที่เริ่มต้นตั้งแต่พระสันตะปาปาพระสงฆ์นักพระสังฆราชพระสงฆ์นักบวชลงมาถึงพวกเรา แต่เราพูดถึงพระศาสนาจักรที่ทุกคนมีส่วนร่วมในพระกายทิพย์ของพระเยซูเจ้านะครับ ประเด็นต่อมาเรื่องของการรับฟังก็คือการรับฟังซึ่งกันและกัน การรับฟังซึ่งกันและกัน ในหมู่คณะในชุมชนในวัด เราก็จะมี สิ่งที่สำคัญก็คือเรารับฟังความต้องการของกันและกัน การรับฟังความต้องการของกันและกันจะนำไปสู่การที่เราจะสามารถที่จะ แสดง หรือตอบสนองต่อความต้องการของคนอื่น อย่างไร นั้นเมื่อเรารับฟัง ทั้งคนยากจนทั้งโลกและการรับฟังซึ่งกันและกันก็นำไปสู่การประกาศด้วยการเป็นสักขีพยาน เพราะนั้นถ้าเราจะเป็นสักขีพยานได้ก็โดยด้วยการที่เรารู้จักที่จะฟังความต้องการของคนอื่น เพราะถ้าเราไม่ฟังความต้องการของคนอื่นเราก็จะประกาศแต่สิ่งที่เป็นความต้องการของเรา เราอยากอย่างนั้นเราอยากอย่างนี้ ในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมเรื่องราวของโยนานะเราอาจจะคุ้นชินเนาะโยนาได้รับคำสั่งได้รับคำสั่งจากพระเยซูเจ้าในจากพระเจ้าพระยาเวห์ในฐานะประกาศกว่าให้ออกไปประกาศให้ ชาวนินาเวกลับใจ โยนาไม่อยากทำ โยนาไม่อยากทำ เพราะว่าโยนาบอกว่าถ้าไปบอกนินาเวประกาศว่านินาเวจะถูกทำลาย นะสุดท้าย พระเจ้าก็จะเปลี่ยนใจแล้วพระเจ้าก็จะทรงพระเมตตาและไม่ทำลายเมืองนินาเว แต่ว่า โยนามีความเห็นส่วนตัวมีความคิดส่วนตัวเนื่องจากว่านินาเวเป็นเมืองหลวงของซีเรียแล้วก็เป็นศัตรูของชาวอิสราเอล นั้นชาว โยนาก็มีความรู้สึกส่วนตัวมีความต้องการส่วนตัวว่าให้ เมืองนินาเวต้องถูกทำลาย เพราะฉะนั้นเขามีความต้องการส่วนตัวการประกาศไม่ใช่เป็นการประกาศความต้องการส่วนตัวหรือไม่เป็นการอ้างอิงความต้องการหรือความรู้สึกส่วนตัวแต่เราประกาศข่าวดี ประกาศพระเมตตาของพระเป็นเจ้า ซึ่งไม่ใช่เป็นของเราเองทั้งหมดทั้งมวล นะครับดังนั้นเมื่อเรารับฟังความต้องการก็นำไปสู่การประกาศซึ่งเป็นการประกาศพระวาจาของพระเจ้าจริงๆไม่ใช่เป็นการประกาศตัวเราเองไม่ใช่เป็นการประกาศเกียรติยศหรือความ สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของตนเองหลายครั้งเราก็จะตกหลุมของนักบุญ บรรดานักบุญก็จะมักบางทีเราก็จะมักจะพูดว่าฉันทำอย่างนั้นฉันทำอย่างนี้ฉันเก่งอย่างนั้นฉันเก่งอย่างนี้ฉันอยากจะได้อย่างนั้นฉันอยากให้คุณเป็นอย่างนั้นฉันอยากให้คุณเป็นอย่างนี้ แต่ว่าต้องกลับมาดูว่า บางทีเป็นฉันที่อยากให้เขาเปลี่ยนชีวิตหรือเป็นพระเยซูเจ้าที่อยากจะให้คนหนึ่งเปลี่ยนแปลงชีวิตและได้รับข่าวดี นั้นจริงๆแล้วเป็นพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าที่ทำให้ ที่ต้องการให้คนอื่นรอบข้างเรานั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตและได้รับข่าวดี เหมือนเราเป็นเพียงแค่เครื่องมือในการประกาศข่าวดีไม่ใช่เป็นความต้องการของเราแต่เป็นความต้องการของพระเยซูเจ้าเราเป็นเพียงเครื่องมือที่ต่ำต้อย และก็ไม่มี คุณค่าอะไรนอกเหนือจากการเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าทรงใช้เรานะครับประเด็นต่อมาและประเด็นสุดท้ายที่พ่ออยากจะบอกกับพวกเราก็คือว่า ในฐานะที่เราเป็นคริสตชนและอาศัยศีลล้างบาปเรามีส่วนร่วม นะเราต้องเข้าใจความหมายของการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการประกาศข่าวดีเราไม่ได้ประกาศ คนเดียวแต่เราประกาศหมู่คณะคริสตชนหรือความเป็นคอมมิวเนียน เพราะฉะนั้นทำไมพระคริสตชนทุกคนจึงต้องมาร่วมบูชามิสซาขอบพระคุณ ใน มาร่วมในงานเลี้ยงอันศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไรเพื่อคุณจะได้แสดงออกถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและเป็นทุกคนที่ประกาศถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จากถ้าเป็นคนเดียวจะประกาศความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้อย่างไร แต่ถ้าทุกคนร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวกันทุกคนจะเห็น และได้รับการประกาศ ที่แสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ดังนั้นพระศาสนาจักรจึงให้มิติที่สำคัญคือมิติของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโดยให้ทุกคนมีส่วนร่วมในพันธกิจการประกาศโดยที่เราจะได้มีโดยที่เรามีเป้าหมายหรือมี mission เดียวกันก็คือการประกาศข่าวดี แต่ว่าทุกคนอาจจะมีหน้าที่หลากหลายที่มีบทบาทที่แตกต่างแต่ที่สำคัญคือเรามีส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันได้อย่างไรนะครับแล้วก็วิธีการประกาศข่าวดีเราก็มีหลากหลายตามความถนัดของตนเอง นะบางคนก็ถนัดเรื่องของมิติงานด้านสังคมงานชาริตี้งานด้านสังคมงานรณรงค์หรืออาจจะเป็นในอาชีพในหน้าที่งานของตนเองอันนี้ก็เป็นความหลากหลายในบริบทหรือแม้กระทั่งหรือความสามารถพิเศษของตนเองที่สามารถที่จะใช้ความสามารถที่ตนมีในการประกาศข่าวดีดังนั้นพระศาสนาจักรปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้างแล้วก็ให้บทบาทกับฆราวาสในการประกาศข่าวดีอย่างเต็มที่ฉะนั้นเนี่ยก็ เป็นส่วนหนึ่งที่พ่อก็อยากจะให้กำลังใจ พี่ๆน้องๆทุกคนนะที่ กล้าที่จะออกมาประกาศข่าวดีในสังคมไทยมากขึ้นคริสตชนไทยโดยเฉพาะคริสตชนคาทอลิกเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นคริสตังนอน เราก็นอนนะนอนมาเรื่อยๆ ก็หลายคนก็นอนตั้งแต่รับสังบาปจนกระทั่งนอนจนกระทั่งวันที่เราเข้าไปถึงเข้าไปหาพระก็ยังนอนไปหาพระนะแต่ว่า ในช่วงระหว่างที่เราเติบโตขึ้นมาจากรับศีลล้างบาปเราก็มีช่วงเวลาที่ต้องเติบโตก้าวเดินและเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องประกาศข่าวดีนั้นก็เป็นกำลังใจครับให้กับทุกๆท่านที่เป็นผู้ที่กล้าออกมาประกาศข่าวดีแล้วก็ที่สำคัญคือเราก็ต้องเป็นสักขีพยานสำหรับคริสตชนด้วยกันเองด้วยว่าการประกาศข่าวดีเป็นหน้าที่ของเราทุกคนครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ